สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประยุทธ์ใกล้ชะตาขาด สส.แข็งข้อ อาจก่อกบฏ หากร่างกฎหมายสำคัญถูกคว่ำ รัฐบาลต้องลาออกกลางสภา โดยเมื่อวันที่ 22 กันยายน ปี 2564 ผู้สื่อข่าวได้รายงาน จากทำเนียบรัฐบาลว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เต็มคณะที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ได้มีการพิจารณาร่างพรก.แก้ไขเพิ่มเติม พรบ.โรคติดต่อ พ.ศ. 2558 โดยมีนายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รายงานโดยมีการอธิบายเหตุผลที่ต้องออกพรก.ฉบับนี้เพื่อให้เกิดความคล่องตัวให้มากขึ้น ในการบริหารงานด้านสาธารณสุขท่ามกลางการระบาดของโควิด-19 และเพื่อทำให้เป็นการบริหารงานด้านสาธารณสุขโดยตรง เพราะไม่เคยมีที่จะให้พรก.ฉุกเฉินมากำกับงานด้านสาธารณสุขเหมือนที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เพราะพรก.ฉุกเฉินเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับงานด้านความมั่นคง ทั้งนี้พรก.ฉบับนี้จะต้องมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อน เพื่อให้มีผลบังคับใช้ และขณะเดียวกันก็ต้องเสนอต่อสภา เพื่อให้สภาเห็นชอบ เมื่อเปิดสมัยประชุมสภาแล้วในเดือนพฤศจิกายนเนื่องจากไม่อยากขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญนอกจากนี้นายวิษณุยังระบุด้วยว่าถ้าพรก.ดังกล่าวไม่ผ่านการรับรองจากสภารัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบ ด้วยการลาออกซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำกันมา ทั้งนี้ยังไม่สามารถยืนยันว่าจะประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่ จะต้องหารือกับนายกอีกครั้งแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการประกาศใช้พรก.ฉบับนี้แล้ว จะส่งผลให้ไม่ต้องขยายระยะเวลาประกาศใช้พรก.ฉุกเฉินอีก ซึ่งอาจถือได้ว่านี่คือสัญญาณเตือนมายังผู้ควบคุมเสียงในสภาว่าอย่างน้อย 270 เสียงข้างมากของฝั่งรัฐบาลต้องขันน็อตให้แน่นกว่าเดิม โดยเฉพาะเมื่อถึงวาระพิจารณาร่างกฎหมายสำคัญของรัฐบาล ต้องยอมรับว่าช่วงหลังของการประชุมสภานับตั้งแต่มีรอยร้าวภายในพรรคพลังประชารัฐมีผลสะเทือนมายังความมั่นคงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อมีเรื่องที่ต้องฝากผีฝากไข้ไว้กับเสียงสสข้างมากในสภา สิ่งที่เห็นได้ชัดในระยะหลังก็คือประชุมล่มบ่อยโดยรอบเดือนกันยายนเกิดขึ้นมาแล้ว3ครั้ง ในสภา1ครั้งระหว่างพิจารณาร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาซึ่งคณะรัฐมนตรีเสนอและรัฐสภา2ครั้งเมื่อวันที่10กันยายนระหว่างพิจารณาร่างพรบส่งเสริมการใช้ประโยชน์งานวิจัยและนวัตกรรมวาระ2และวันส่งท้ายก่อนปิดสมัยประชุมเมื่อวันที่17กันยายนระหว่างพิจารณาร่างพรบการศึกษาแห่งชาติวาระรับหลักการ ทั้งที่เป็นการพิจารณาร่างกฎหมายของรัฐบาลและไม่เพียงประชุมสภาเท่านั้นยังลามไปถึงการประชุมร่วมรัฐสภาที่ชวน หลีกภัยประธานรัฐสภาถึงขั้นออกปากว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยผู้ควบคุมเสียงฝั่งรัฐบาลได้ชี้แจงหลังองค์ประชุมรัฐสภาล่มเมื่อวันที่ 17 กันยายนว่าเป็นแนวทางของวิปที่ไม่ต้องการให้สสเสียเวลากับการฟังอภิปรายที่มีสมาชิกรัฐสภาเข้าชื่อจำนวนมากอีกทั้งวันพิจารณานั้นคือวันศุกร์สสย่อมต้องการเดินทางเพื่อไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ แนวทางนี้วิปรัฐบาลถือปฏิบัติมาพักใหญ่เพราะยอมรับว่าไม่สามารถคุมจำนวนการอภิปรายของฝ่ายค้านได้ดังนั้นจึงให้สิทธิอภิปรายเต็มที่ขณะเดียวกันไม่ต้องการให้สสเสียเวลางานพื้นที่จึงกำหนดให้การลงมติในแต่ละเรื่องเกิดขึ้นในการประชุมครั้งถัดไป รอบนี้แม้วิปรัฐบาลจะบอกว่าประชุมล่มเพราะเป็นไปตามแนวทางที่ตกลงไม่ใช่ปัญหาการเมืองจากฝั่งแกนนำรัฐบาลที่ขัดแย้งกับคนในพรรคแกนนำรัฐบาล ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนคุมเกมในสภาขณะนี้ก็คือคนในพลังประชารัฐไม่ใช่คนในทำเนียบรัฐบาล ดังนั้นหากรัฐบาลไม่ขันน็อตสสปล่อยเกียร์ว่างเห็นงานนอกสำคัญกว่างานในสภาสิ่งที่วิษณุย้ำเตือนในวงประชุมคณะรัฐมนตรีอาจจะเป็นเหตุที่รัฐบาลต้องไป ก่อนครบเทอม สำหรับเสียงในสภาที่ปัจจุบันมี 480 เสียงแบ่งเป็นสสรัฐบาล 270 เสียงและสสฝ่ายค้าน 210 เสียงแต่หากตีค่าเฉลี่ยสสพลังประชารัฐและสสพรรคเล็กที่แข่งขืน ต่อพลเอกประยุทธ์ตามที่ยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประเมินว่ามีจำนวนที่เป็นสสใต้สังกัดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสสพะเยาและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐรวม 40 เสียงหากพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแผ่บารมีคุมเกมคุมเสียงในสภาผู้แทนราษฎรความพลาดท่าเสียทีตอนโหวตร่างกฎหมายสำคัญของรัฐบาลย่อมเกิดขึ้นได้ เมื่อถึงเวลานั้นจริงอำนาจของพลเอกประยุทธ์อาจจะถูกเปลี่ยนมือ เอาแล้วงานนี้2ป.เปิดศึกเดือดดูก็รู้ว่าใครกันแน่ที่หัวเน่า แย่งกันลงพื้นที่บิ๊กตู่ไปเพชรบุรี 11 สสประกบด้านบิ๊กป้อมอลังการ 55 สสรอรับ โดยเมื่อวันที่ 22 กันยายน ปี 2564 จากกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตถึงการลงพื้นที่เพื่อตรวจสถานการณ์น้ำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่จังหวัดเพชรบุรี ตรงกับการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่คลองส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในวันนี้จนถูกมองว่าเป็นการวัดพลังกันทางการเมือง แม้ทั้งสองจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ก็ตาม ทั้งนี้ในการลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีของพลเอกประยุทธ์มีสสมาต้อนรับเพียง 11 คน โดยเป็นพรรคพลังประชารัฐ 9 คน ประกอบด้วย นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และสสชลบุรี และ 3 สสเพชรบุรีได้แก่ นายกฤษแก้วอยู่ สสเขต 1 นายสาธิต อุ๋ยตระกูล สสเขต 2 นายสุชาติอุตสาหะ สสเขต 3 และจังหวัดกาญจนบุรี พลเอกสมชาย วิษณุวงศ์ สสเขต 1 นายธรรมวิทย์ โพธิพิพิธ สสเขต 4 และนายอรรถพล โพธิพิพิธ สสเขต 5 และจังหวัดราชบุรี นางสาวกุลวลี นพอมรบดี สสเขต 1 นางบุญยิ่งกาญจนา สสเขต 2 สสพรรคประชาธิปัตย์ 2 คนคือนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรี และนางสาวจิตภัทร กฤษดากร สสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรค ขณะที่การลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของพลเอกประวิตร ซึ่งมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรค ได้ให้ทีมงานโทรศัพท์เช็คสสรายคนว่าจะเดินทางไปลงพื้นที่กับพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์นั้น ปรากฏว่ามีสสพลังประชารัฐมาต้อนรับพลเอกประวิตรประมาณ 55 คน จากภาคเหนือ อีสานกลางและกทม.ส่วนภาคใต้มีข้อจำกัดเรื่องการเดินทาง จึงไม่ได้มาร่วมด้วยอาทิ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยา และเลขาธิการพรรค นายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และสสนครราชสีมา นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรค นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ สสบัญชีรายชื่อและนายทะเบียนพรรค นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสสชัยนาท นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง สสบัญชีรายชื่อและผอ.พรรค นายโชติวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ สสสิงห์บุรี นางสาวกัลยารุ่งวิจิตร สสสระบุรี นายสมศักดิ์พันธ์เกษม สสนครราชสีมา นายไผ่ลิก สสกำแพงเพชร นายจิรเดช ศรีวิราช สสพะเยา นายธนัท ทวีเกื้อกูลกิจ สสตาก นายภาคภูมิ บูลประมุข สสตาก นายณัฐพล จรัสระพีพงศ์ สสสุรินทร์ นายสมเกียรติ วรเพียร สสกาญจนบุรี นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี นายศิระเจนจาคะ สสกทม นางการกนิษฐ์ แห้วสันติ สสกทม นางสาวกรณิศ งามสุคนรัตนา สสกทม นางสาวธิติพัฒน์ โชติเดชาชยนันท์ สสกทม นางสาวธานิการ พรพงษาโรจน์ สสกทม นางสาวภาดา วรกานนท์ สสกทม นายนิโรธ สุนทรเลขา สสนครสวรรค์ นายยุทธนา โพสุทน สสบัญชีรายชื่อ ทั้งนี้มีสสจากพรรคภูมิใจไทย2คนมาร่วมต้อนรับด้วย คือนายเกื้อกูล ด่านชัยวิจิตร และนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล สสพระนครศรีอยุธยา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ไทยรัฐ และกรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี